สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าใจคือว่าเรื่องของการขายออนไลน์ เรื่องของการพลังทวีต่างๆ คุณต้องเข้าใจคำนี้พลังทวีมันคืออะไร
ใช่
พลังทวีมันทำให้คุณเนี่ยลงทุนน้อยออกแรงน้อย แต่ได้เงินเยอะ แล้วยุคนี้พลังทวีมันคือออนไลน์ ใช่ไหมทุกอย่างโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยวันนี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าไม่ Facebook นี่มันโคตรเจ๋ง ต้องขอบคุณมันเลยนะเนี่ยกูจะโพสต์กี่รอบวันหนึ่งกี่รอบมันก็ไม่ว่าใช่
ก็ได้ อืม
แต่ก่อนนี่คุณต้องไปกราบสื่อนะเว้ยต้องจ่ายตังค์จะโฆษณาอะไรที่จ่ายตังค์แล้วนะจะไปออกรายการทีวี จะไปออกรายการต่างๆเนี่ยจ่ายตังค์แล้วนะ แต่นี่ Facebook ฟรี IG ฟรี Line แอดฟรี ฟรีทุกอย่าง ผมบอกได้เลยนะ ถ้าคุณต้องเริ่มต้นด้วยอันเนี้ยว่าคุณต้องขอบคุณ เริ่มต้นด้วยความขอบคุณ อย่าไปเริ่มต้นด้วยความทำไมโชคร้าย มันมีโรคร้ายทำไมมีโรคร้ายกูซวยอย่างนี้ทำไมร้านกูโดนปิดโน่นนี่นี่อย่าเริ่มด้วยอันนั้น สมองคุณจะไม่ทำงานเลย แต่เริ่มต้นด้วยหัวใจที่ขอบคุณ เริ่มต้นด้วยความขอบคุณ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตนี่แม่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งประดิษฐ์ที่เจ๋งที่สุด ตั้งแต่มนุษยชาติมีมาเลย ผมบอกเลยผมไปอ่านวิทยาศาสตร์มาเขาค้นคว้ามาเนี่ยอินเทอร์เน็ตนี่แม่งเป็นการสิ่งประดิษฐ์ที่แม่งยิ่งใหญ่ที่สุดอันหนึ่งของโลก ตั้งแต่มนุษยชาติเคยมีมา แล้วคุณโชคดีแค่ไหนเกิดมาในยุคนี้ ข้อหนึ่งคือเงินตามพลังงานคุณ เงินมันวิ่งตามพลังงาน ถ้าคุณมีพลังงานเหนื่อยๆเซ็งๆไม่ชอบไม่รู้จะชีวิตไปอยู่ทำไม เงินก็ไม่มาเหมือนกัน นั่นคือเหตุผล ถ้าตอนนี้เราใครแบบว่ารู้สึกซึมเศร้า รู้สึกแบบอะไรพยายามอย่าไปคุยเรื่องที่มันเศร้าๆบ่อยๆ ความคิดอะไรพลังงานแบบไหน มันจะเริ่มดึงดูดสิ่งคล้ายๆกันเข้ามา นี่เป็นกฎจักรวาลเถียงไม่ได้ ไม่มีใครเถียงได้วิทยาศาสตร์ confirm proof พิสูจน์เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเริ่มคิดลบปั๊บ มันจะเริ่มก่อตัวเอาคนลบๆเข้ามาคุยด้วยเดี๋ยวสมมติไม่ชอบเรื่องนี้ก็คุยเรื่องนี้เพิ่ม พอคุยเรื่องนี้เพิ่มจริงนี่ก็คือนั่งตั้งวงแล้วคราวนี้ตั้งวงแต่นี่ตั้งวงกินคุยอะไรเรื่องแบบนั้นอ่ะ คุณเนี่ยเผลอตัวนะเว้ยคุณสังเกตอะคนที่พลังงานลบๆตังค์เขาก็ไม่ค่อยมีด้วย หรือก็ไม่ค่อยมีความสุขด้วย คุณต้องเอาทั้งตังค์ทั้งความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกอะคุณควบคุมเองได้เลย คุณไม่ต้องมาถามว่าแล้วตอนนี้สถานการณ์แบบนี้มันจะเศร้ามันจะดีใจได้ยังไง มันจะหลั่นล้าได้ยังไง มึงจะบ้าหรือเปล่า คุณเป็นทาสสถานการณ์หรือคุณเป็นเจ้านายสถานการณ์แล้วคุณจะต้องรอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก่อน แล้วเราค่อยดีขึ้น หรือว่าเราดีขึ้นก่อน แล้วเดี๋ยวสถานการณ์ดีตาม อย่างน้อยสิ่งที่ควบคุมได้คือสถานการณ์ในโลกของคุณเอง เราอาจจะควบคุมแม่งเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรกูควบคุมไม่ได้ แต่ควบคุมได้คือจิตใจของเราเอง จิตใจที่เราเวลาเราเบิกบานเราเป็นแสงสว่างให้คนอื่น เวลาเรามีความสุขเราให้ความสุขคนอื่นได้ เงินวิ่งตามพลังงานโอเคไหมพลังงานดีเงินดี พวกคุณเนี่ยอย่าลืมนะเป็น beginner's mind เป็นคนที่เหมือนกับเริ่มต้นใหม่ทุกวันลองอะไรใหม่ๆทุกวันและชีวิตของคุณนี่แม่งจะโคตรมันอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้เลยข้อ2คือจิตแห่งผู้เริ่มต้น ผมบอกได้เลยนะไอ้พวกกูรู้แล้วเนี่ยจะตื่นขึ้นมาในโลกที่ไม่มีอยู่แล้ว แล้วจะเห็นว่าทักษะของฉันมันล้าสมัยไปแล้ว ตกกระจายว่าทำไมกูไม่มีงาน ตกกระจายว่าทำไมสินค้าของฉันมันขายไม่ได้ เพราะคำนี้คำเดียว กูรู้แล้วเพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วเกินไปแล้วเขาจะกลายเป็นอะไรเหมือนกบที่กดอาบน้ำร้อนอ่ะไอ้กบน้ำอุ่นอ่ะน้ำอุ่นแล้วก็พอมันร้อนขึ้นกูไม่ทันแล้วกระโดดไม่ทันแล้วเข้าใจป่ะผมบอกได้เลยนะอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องให้คุณไปเคล็ดลับอีกครั้งหนึ่งในวงเล็บเคล็ดลับวงเล็บนะอย่าขายของแค่อย่างเดียวคุณจะต้องแตกยาแตกลายเอาไปให้เร็วที่สุดคนแม่งอยู่กับบ้านมากขึ้น แปลว่าอะไรขายดีขึ้นฟิตเนสปิดแทรมโพลีนอะไรที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายอยู่ในบ้านขายดีคุณเห็นโอกาสหรือเปล่าเนี่ยผมจะเห็นโอกาส ทุกวิกฤตมันมีโอกาส ฟิตเนสปิดโอเคนะเป็น วิกฤตเป็นวิกฤตแต่ว่าพี่ไม่ใช่ฟิตเนสปิดอย่างเดียวลงร้านอาหารโรงแรมเราถามตัวเองถ้าคุณถามตัวเองที่ใช่นะ ถ้าคุณเอาใจตัวเองมาอยู่อย่าเศร้าอะไรไปนะอย่าจิตตกเลยนะแล้วคุณมาคิดแบบคนที่ตั้งสติผมบอกได้เลยคุณเอาข้อนี้ข้อเดียววันนี้คุณคุ้มเลยคุณนะเอาคำถามนี้ไปในสถานการณ์นี้มีอะไรที่กูทำเงินได้ถ้าคุณถาม ด้วยจิตใจที่เปิดรับนะไม่ใช่บอก แม่งจะมีเหรอวะ <laughs> มันจบแล้ว
ตอบไปเรียบร้อยแล้ว ท่านถามเลยตอบแล้ว
<laughs> คุณต้องถามมันถามตอนไหนรู้ป่ะถามตอนนอนอะ ตอนนั้นน่ะคือไอ้จิตสำนึกของคุณมันไม่ไหวแล้วมันไม่อยากจะบอกแม่งจะมีเหรอวะมันไหวไม่ไหวมันจะนอนแล้วตอนนั้นเป็นเวลาที่ดีที่สุดผมพูดอย่างนี้แบบดูมันเบานะแต่ว่าจริงๆนี่คือวิทยาศาสตร์นะตอนถ้าคุณจะสะกดจิตตัวเองถ้าคุณจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกก่อนนอนอะ แล้วคุณต้องเอาไอ้จิตตรรกะคุณออกไปให้หมดก่อน ไอ้สิ่งจริงที่ว่า conscious mind จิตสำนึกของคุณอะมันไม่ช่วยมันจะชอบเถียงมันจะ แม่งจะมีเหรอวะคนอื่นแม่งดูเพื่อนกูเดจนหมดเลย <laughs> ดูเพื่อนกูเดคนนั้นก็เจ๊งคนนี้ก็เจ๊งคนนี้
หาหลักฐาน
ใช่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 จริงๆโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันกว้างมาก
จริง
กว้างมากซะจนแบบว่าไม่ฝูงปลาเต็มไปหมดเรื่องอะไรมานั่งมาแย่งกันเองนึกว่า
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมึงมาแย่งลูกค้ากูป่ะเนี่ย เนี่ยคุณลูกค้าคนนี้นะอาจจะมาเรียนกับพี่แต่ตอนนี้กลายเป็นเรียนนิดหน่อยแล้ว ไร้สาระที่สุดไม่เยอะไปหมดเต็มตะแปะไก่มีลูกแล้วบอกได้เลยอีกคำหนึ่งที่คุณต้องเข้าใจนะมีลูกค้าเกิดใหม่ขึ้นทุกนาทีโดยเฉพาะในโลกออนไลน์ ใครพูดต่างจากนี้คือแม่งไม่รู้เรื่องคนเข้ามาในโลกออนไลน์ทุกนาทีแล้วเขาไม่ไปเดินในร้านไงในห้างร้านเขาไม่ไปเดินไงเขาก็มาออนไลน์ลูกค้าใหม่เกิดขึ้นไม่จริงมึงจะไปหวงแย่งกันทำไมไม่จำเป็นมึงก็ทำ marketing มึงให้ดีหน่อยก็พอแล้วมึงก็ได้ลูกค้าที่ใช่แล้วบอกว่าก็อีกอย่างอีกอันหนึ่งที่คุณถ้าคุณจะขายของออนไลน์ให้ทำ หน้าจอให้สวยๆถ่ายเป็นหน้าเป็นแนวตั้งคุณเคยเห็นประเภทที่ว่าที่คุณเกลี่ยเพจขึ้นมาแล้วป่ะยี่ รีบปิดแล้วแบง
พี่ใช่ไหม <laughs> พี่ใช่ไหม
เป็นหลายคนที่แบบหน้าแบบ แบบไม่จัดแสงอะไรมาเลยก็ตกใจอ่ะแล้วก็ทนดูไม่ได้อ่ะเข้าใจปะแล้วก็ทนดูไม่ได้มันต้องมันออกหน้ากล้องมันก็มีเสน่ห์นะแต่ผมบอกด้วยทำแล้วคุ้มเคล็ดลับคืออย่ารอ ให้คุณ perfect ก่อนค่อยออกกล้อง คุณจะหล่อขึ้นสวยขึ้น เมื่อคุณออกกล้อง คุณอย่าคิดว่า กูต้องออกกล้องก่อนเอ้ยกูต้องหล่อกูผอมก่อนนะกูรอผอมก่อน กูรอหล่อก่อนสวยก่อน กูค่อยออกกล้อง ผมบอกแล้วคุณคิดผิด คุณต้องออกกล้องก่อน แล้วคุณจะมีแรงบันดาลใจ สวยขึ้นหล่อขึ้น มันจะเป็นแรงบันดาลใจชั้นเยี่ยม แล้วยิ่งถ้าคุณรู้ว่า ยิ่งฉัน หล่อสวยออกกล้องมากเท่าไหร่ รายได้ฉันยิ่งมากขึ้น ถ้าคุณรู้ความลับข้อนี้ คุณจะยิ่งมีแรงบันดาลใจ แล้วคุณจะสนุกเวลาคนมาชมนนนี่โอ้พัฒนาขึ้นเยอะ แล้วคุณจะรู้สึกอินกับชีวิตรู้สึกมีพลังรู้สึกว่าชีวิตของฉันแม่งก้าวหน้า รู้สึกของชีวิตของนั้นมันดีขึ้นทุกวันนั่นแหละเป็นความสุขจริง ๆ แล้วนั่นเป็นความรวย ความรวยมันคือความรู้สึกพัฒนาความก้าวหน้านั่นคือความสุข การสร้างของมนุษย์คือไปถึงจุดนั้น เสร็จแล้วไปถึงนั่นกูจะมีต่ออ่ะเขามีต่อมีต่อ ถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยการบอกว่า เดี๋ยวไปถึงนั่นก่อน รวย100 ล้านก่อนค่อยมีความสุข ผมบอกได้เลย ถึงตอนนั้นคุณก็ไม่มีความสุข แล้วมันจะไม่มาด้วย เพราะถ้าไม่มีความสุขระหว่างทางแม่งไม่มาแน่นอน เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ